ปุถุชนไม่อาจล่วงพ้นไปจากความโลภโกรธหลงได้ ความพอของมนุษย์ในปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยาก เมื่อไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ก็จะแสวงหาสิ่งใหม่มาทดแทนไม่มีที่สิ้นสุด กลับหลงไหลภาพหลอนลวงตาของวัตถุ จนลืมความเกรงใจ ความพอดี ความเหมาะสม ทำให้พ่อผู้บังเกิดเกล้าปวดร้าวจิตใจ น้ำตาไหลรินอาบแก้ม เกิดทุกข์ทางใจ มาติดตามเรื่องราวของลูกคนหนึ่งได้ดี จนละทิ้งถิ่นฐาน ได้สมบัติบางส่วนไปแล้ว ในการใช้จ่ายเกินตัว มารบเร้าให้พ่อขายที่ดินทำกินแปลงสุดท้าย เพื่อตอบสนองความต้องการของตน กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริง บ้านหลังใหม่ บ่ายวันหนึ่งในเดือนกรกฎาคม 2564 นานๆครั้งข้าพเจ้าจะเปิดโทรทัศน์ดูรายการข่าว ได้รับรู้ข่าวสลดหดหู่สะเทือนใจเป็นอย่างยิ่ง ลูกชายใช้มีดฟันพ่อตายด้วยความโมโห ที่พ่อนำบัตรสวัสดิการของรัฐ หรือโครงการเราชนะ ข้าพเจ้าก็จำไม่ค่อยแม่นไปใช้ ด้วยเงินเพียงไม่กี่พันบาท ถึงขั้นฆ่าพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเอง อนิจจา ข้าพเจ้าได้แต่นึกทบทวนดู มันก็จริงอย่างที่เขาว่ากันนะ คนสมัยนี้จิตใจทำด้วยอะไรกันหนอ มีแต่ความโลภความโกรธความหลง จนเกินความพอดี ไม่เคยนำความคิดที่มีเหตุผลมาใช้ในชีวิตเลย ห่างไกลจากคำสอนของพระศาสดา ให้มีความสันโดษ ให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิต ให้มีความสุขตามอัตภาพ ปล่อยจิตใจล่องลอยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ตามเรื่องตามราวตามข่าว ไม่นานก็มีเสียงโทรศัพท์จากญาติลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่ง ปรึกษามาทางปลายสายว่า พี่คะ พี่ชายของหนูทำไมเป็นคนงกอย่างนี้ก็ไม่รู้ ข้าพเจ้ารู้ดีว่าน้องลูกสาวของป้าหมายถึงใคร ข้าพเจ้าเงียบ นึกถึงนิสัยใจคอที่เห็นแก่ตัวของเขา เป็นคนใช้เงินมือเติบ ไม่เคยเสียดายเงิน ชอบแต่สะสมของใหม่เรื่อยไป ไปทำธุรกิจอะไร ลงทุนอะไร ก็ไม่เคยทำได้นาน เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่อดไม่ทน พอที่จะได้เก็บดอกออกผล ใจร้อนรอคอยไม่เป็น ทำอะไรจะต้องให้ได้ผลเดี๋ยวนี้ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ข้าพเจ้าพูดต่อ คราวนี้เขาต้องการอะไรล่ะน้อง นึกในใจคนอะไร เห็นแก่ตัว เอาแต่เรื่องของตัวเอง น้องสาวลูกพี่ลูกน้องตอบเสียงเป็นกังวล บอกว่า จะให้แม่ที่แก่มากแล้ว ขายบ้านที่แกอาศัยอยู่ค่ะ และที่สวนผลไม้เหลือเพียงหนึ่งงาน ก็ยังจะมาบังคับให้ขาย ตั้งแต่พ่อยังอยู่ก็ได้แบ่งให้มากกว่าคนอื่นแล้ว บอกแต่ว่า ไม่มีญาติพี่น้องช่วยไม่ได้ เพราะตัวเองมีหนี้สินรุงรัง พี่ก็รู้นี่คะว่าไม่มีใครจะขวางเขาได้เลย เพราะเขาเป็นลูกชายคนโต และเป็นลูกชายคนเดียว ถ้าไม่ทำตาม ก็จะกินเหล้าเมามาอาละวาดเสียงดัง ให้อับอายเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง ข้าพเจ้านึกภาพออกเลยว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ดูข่าวแล้วเงินแค่หลักพันบาทก็ถึงขั้นฆ่าพ่อของตนแล้ว ถ้าญาติผู้นี้เมามายจนเกินที่จะควบคุมตัวเองได้ จะเกิดเรื่องวุ่นวายหนักหนาแค่ไหน ข้าพเจ้าเลยแนะนำ ถ้ามันหนักมาก หนูก็คงต้องไปพึ่งกฎหมาย เป็นทางเดียวที่จะเป็นทางออกนะ ทำอย่างไรได้ล่ะ หนูอย่ากังวลหรือทุกข์หนักใจเกินไป นี่ถ้าป้าของพี่ไม่มีสมบัติอะไร เขาก็คงไม่มาดูดำดูดีและก่อปัญหาแบบนี้ ฟังเรื่องที่พี่เล่าสักนิดนึง เรื่องลูกเนรคุณและบ้านหลังใหม่ เหมือนกันกับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของหนูเลย คุยกันวันนี้นานนิดนึง เพื่อหนูจะได้สบายใจบ้าง มีอะไรก็โทรไปเถอะนะ ไม่ต้องเกรงใจ เรื่องมันก็ยืดยาวมาก เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะส่งเรื่องไปทางจดหมาย เอาเป็นจดหมายลงทะเบียนดีกว่า EMS ถึงเร็วทันใจ แต่หนูสัญญานะว่าจะต้องอ่าน เรื่องลูกเนรคุณ เรื่องมีอยู่ว่า น้องรัก ในเรื่องต่อไปนี้กล่าวกันว่าเป็นเรื่องจริงซึ่งเกิดขึ้นในกรุงเทพ เมื่อประมาณ60 ปีมานี่เอง เรื่องมีอยู่ว่า นายพรเป็นชาวนาผู้ยากจนอยู่ที่จังหวัดลพบุรี แกมีลูกชายคนหนึ่งชื่อพัน พันเป็นเด็กฉลาดเรียนเก่ง แต่เนื่องจากนายพรยากจน ไม่สามารถที่จะส่งเสียให้บุตรได้เรียนต่อชั้นสูงได้ จึงนำบุตรไปฝากไว้กับท่านสมภารที่วัดประจำหมู่บ้าน เพื่อให้ศึกษาในทางธรรม เพื่อจะได้บวชเรียนต่อไป เมื่อพันได้เป็นเด็กวัดประมาณ1 ปี เขาก็บวชเป็นสามเณรและสอบไล่ได้เป็นนักธรรมชั้นตรี ต่อมาอีก1 ปีก็ได้สอบไล่เป็นนักธรรมชั้นโท เมื่อสอบธรรมชั้นโทแล้วก็ไม่มีครูสอนในวัดนี้อีก สามเณรพันต้องย้ายเข้าไปอยู่ในวัดใหญ่แห่งหนึ่งที่ในตัวเมือง และตั้งใจเรียนชั้นสูงต่อไป ด้วยความขยันขันแข็ง ในที่สุดก็สอบไล่ได้เป็นปริญญา2 ประโยค ซึ่งเป็นประโยคสูงสุดในสำนักแห่งนั้น ก็ได้เป็นพระมหาพันธ์ ต่อมาพระมหาพันธ์เป็นหมอดูทางโหราศาสตร์ ทั้งมีชื่อเสียงอีกด้วย ฉะนั้นจึงมีบรรดาเจ้านายข้าราชการคุณหญิงคุณนายเคารพนับถือมาก ทำให้ได้ลาภยศสรรเสริญสุขยิ่งกว่าพระรูปใดในวัด เช้าวันหนึ่ง เป็นวันพระ ขณะที่พระมหาพันธ์กำลังอยู่ที่กุฏิ แวดล้อมไปด้วยคุณหญิงคุณนายจำนวนมากมาย ได้มีชายแก่บ้านนอกคนหนึ่ง ใส่เสื้อกางเกงสีดำเก่าๆ สะพายห่อของพรุงพรังเดินเข้ามาในที่ชุมนุมชน เขานั่งลงข้างๆคุณนายคนหนึ่ง วางห่อผ้าไว้กับพื้น แล้วก้มลงกราบพระมหาพันธ์ พระมหาพันธ์ถามว่า โยมเป็นใครมาจากไหน พระมหาพันธ์ถามด้วยเสียงขุ่นๆแสดงความไม่พอใจ ชายประหลาดคนนั้นตกตะลึงอ้าปากค้างแล้วตอบว่า อ้าว ก็ผมชื่อพร โยมพ่อของพระยังไงจำไม่ได้หรือ เมื่อได้ยินคำตอบของชายคนนั้น บรรดาญาติโยมต่างตกตะลึงมองหน้ากันเลิกลัก นี่ถ้าจะเป็นบ้าไปเสียแล้ว พระมหาพันธ์พูดด้วยอาการงุ่นง่าน โยมพ่อของฉันไม่มี โยมพ่อฉันตายไปนานแล้ว โยมจะไปไหนก็รีบไปกำลังมีธุระ ว่าแล้วก็หันหลังปิดประตูขังตัวเองเงียบอยู่ภายใน บรรดาญาติโยมเมื่อเห็นภาพอันน่าสงสารของชายแก่บ้านนอก ต่างเกิดความสงสารอย่างจับใจ บางคนถึงกับน้ำตาคลอ มีหลายคนเข้ามาซักถามเรื่องราวต่างๆจากเขาด้วยความสงสัย เขาก็ได้เล่าความจริงให้ฟังทุกประการ ในบรรดาสามเณรที่เป็นลูกศิษย์ของพระมหาพันธ์นั้น มีสามเณรองค์หนึ่งชื่อเชิด ฟังดูเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้น สามเณรเชิดเชื่อว่าชายแก่คนนั้นเป็นโยมพ่อของพระอาจารย์จริงเพราะเคยเห็นรูปถ่ายที่ท่านพระมหาพันธ์เคยเอาให้ดู และเคยเล่าเรื่องราวให้ฟัง ด้วยความสงสารอย่างจับใจ สามเณรเชิดได้พาเอาชายชราไปกุฏิเล็กของตน ปลอบโยนให้อาบน้ำอาบท่า แล้วก็จัดหาอาหารให้รับประทานทำให้ชายแก่ซาบซึ้งในคุณงามความดีของสามเณรเชิดจนน้ำตาไหล เมื่อเปรียบเทียบสามเณรเชิดกับลูกในไส้ของตนเองแล้ว ชายแก่ถึงกับต้องปล่อยโฮออกมาทีเดียว อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลยโยมเอ๋ยสามเณรเชิดปลอบโยน นึกว่าอาตมาเป็นลูกชายของโยมก็แล้วกัน ในบ่ายวันนั้นเอง เมื่อได้มอบของฝากต่างๆมีกระบอกปลาร้าสับพริกป่นเป็นต้น ซึ่งอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากบ้าน เพื่อเป็นของฝากแก่พระลูกชายให้สามเณรเชิด แล้วชายแก่ก็อำลาเพื่อเดินทางกลับบ้านพระมหาพันนั้นได้เกิดปวดท้องขึ้นอย่างรุนแรง ทั้งๆที่ท้องของท่านเป็นปกติดีทุกอย่าง แม้จะฉันยาอะไรลงไปก็ไม่มีผลท่านนอนดิ้นพลาดพลาด ร้องครวญครางอยู่ในห้องด้วยอาการน่าเวทนาเป็นอย่างยิ่ง ขณะนั้นเองพระมหาพันธ์ก็เริ่มสำนึกในความผิดของตน ไม่ใช่ปวดท้องธรรมดาแน่ คงเป็นผลกรรมชั่วที่ตนได้ทำไว้กับพ่อตามสนองมากกว่า พระมหาพันธ์รู้สึกเสียใจอย่างใหญ่หลวงที่สุดในชีวิต ถึงกับร้องไห้ พ่อเอ๋ยโปรดยกโทษให้ลูกด้วยลูกหลงกระทำไป เพราะความหยิ่งยโสความหลงผิด บัดนี้ลูกสำนึกตัวได้แล้ว พระมหาพันธ์จึงสั่งให้สามเณรเชิดศิษย์ก้นกุฏิ รีบขึ้นรถลากไปยังสถานีหัวลำโพง เพื่อเชิญบิดากลับมาสู่วัดจะได้กราบขอโทษขออภัยต่อบิดา กว่าสามเณรเชิดจะมาถึงสถานีหัวลำโพงก็เป็นเวลา 4:30 เข้าไปแล้ว หลังจากเดินหาอยู่ครู่หนึ่ง สามเณรเชิดก็เหลือบไปเห็นชายแก่กำลังนั่งอยู่กับพื้นซีเมนต์คอยรถอยู่ด้วยกิริยาอาการเงื่องหงอย สามเณรรีบเข้าไปหาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพระมหาพันธ์ให้ฟัง แล้วเชิญชายแก่กลับไปวัดเพื่อให้ลูกได้ขอขมาโทษ ชายแก่ยิ้มแล้วพูดว่า สามเณรเอ๋ย โยมไม่มีลูกกับเขาหรอก มีอยู่คนหนึ่งชื่อพัน แต่เขาตายเสียแล้ว แล้วยังมีเหลืออยู่อีกคนหนึ่งชื่อสามเณรเชิด สามเณรเชิดจะวิงวอนอย่างไรชายแก่ก็ไม่ยอมกลับไป เมื่อได้เวลารถไฟออกชายแก่ก็โดยสารรถไฟกลับบ้าน เมื่อสามเณรเชิดกลับมาถึงวัดก็ได้พบว่าพระมหาพันธ์ได้ถึงแก่มรณภาพก่อนหน้านั้นประมาณครึ่งชั่วโมง กฎแห่งกรรมจากชีวิตจริงเรื่องที่สอง บ้านหลังใหม่ กราบเท้าพ่อที่เคารพรัก ภาพที่ส่งมานี้คือบ้านหลังใหม่ของผมครับ มีเนื้อที่กว้างขวางเป็นบ้านเดี่ยว มีสระว่ายน้ำ รอบๆบริเวณบ้านปลูกสวนหย่อม สิ่งแวดล้อมรอบข้างสะอาดตาน่าอยู่น่าอาศัย เพื่อนบ้านมีฐานะมีระดับ ผมคิดว่าพ่อคงเห็นด้วยกับการตัดสินใจของผมครั้งนี้ น้องมดกับลูกปอเห่อบ้านรักบ้านมากทีเดียว ชีวิตบั้นปลายของครอบครัวเราน่าจะอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ ผมกับน้องมดบ่นคิดถึงพ่อทุกวัน พ่อมาอยู่ด้วยกันกับเราเถอะครับ บ้านใหญ่โตมีเนื้อที่เยอะแยะ ห้องนอนกว้างมีถึง3ห้องนอน พ่อมาอยู่ที่นี่ไม่ต้องทำงานอะไร เพียงแต่เฝ้าบ้านให้เมื่อผมและน้องมดไปทำงาน สำหรับลูกผมจะนำไปฝากเขาเลี้ยง พ่อไม่ต้องลำบากเหนื่อยยากอะไรเลย พ่อเปิดโทรทัศน์สีดูรายการต่างๆได้ตลอดวัน ไม่ต้องรำคาญกับเพื่อนบ้าน เพราะที่นี่เพื่อนบ้านจะไม่สุงสิงกับใคร เขาจะไม่วุ่นวายกับใคร ต่างคนต่างอยู่ ที่นี่จึงเงียบสงบ พ่อครับ สวนยาง 21 ไร่ พ่อก็แก่แล้ว ดูแลไม่ทั่วถึง ผมเองก็คงกลับไปอยู่บ้านไม่ได้อีก ผมเรียนมาถึงระดับนี้แล้ว จะให้ผมกลับไปทำสวนยางสานต่อ อาชีพชาวสวนแบบพ่อแบบน้อง ผมก็ไม่ถนัดทำครับ ชีวิตผมกับน้องมดกำลังก้าวหน้า กว่าจะไต่เต้าถึงระดับหัวหน้าได้ น้ำตาแทบกระเด็น ยุ่งยากมีอุปสรรคสารพัด ตอนนี้ผมจึงต้องรีบทำงานหาเงินผ่อนบ้าน รับงานพิเศษหลายงาน ขาดส่งเมื่อไรบ้านถูกยึดทันที ดอกเบี้ยแม้ว่าจะถูกกว่าการกู้เงินประเภทอื่น แต่เรากู้ธนาคารเงินจำนวนล้านจำนวนแสน ดอกเบี้ยแต่ละเดือนเกือบเท่ากับเงินเดือน ถ้าได้เงินสดมาชำระหนี้ ภาระที่หนักอึ้งก็คงจะหมดไป พ่อต้องเข้าใจและเห็นใจผมด้วย บ้านจัดสรรหลังเก่าที่ผมขายไป และบ้านเก่าที่พ่ออยู่ตอนนี้ไม่เหมาะกับผมและครอบครัว ขายบ้านสวนมาอยู่กับผมที่นี่เถอะ ผมจะได้หมดภาระแบกหนี้สินเสียที รักพ่อเสมอ โต ชายชราขบกรามแน่น หลังจากฟังหลานสาวอ่านจดหมายของลูกชายคนโต ในตาฝ้าฟางบ่งบอกถึงความรู้สึก ปวดร้าวจิตใจอย่างแสนสาหัส น้ำตาของผู้เฒ่าหลั่งรินล้นไหลอาบแก้มเหี่ยวย่น เมื่อมองแปลงสวนยางที่เหลืออยู่ซึ่งอุตส่าห์หักร้างถางพงมาตั้งแต่วัยหนุ่ม พื้นแผ่นดินแปลงนี้คือชีวิตจิตใจของผู้เฒ่า ซึ่งได้อาศัยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้มีการศึกษาได้ยศได้ตำแหน่ง ลูกได้ดีทั้งหลายต่างละทิ้งถิ่นฐานเดิมไปอยู่เมืองใหม่ เหลือเพียงลูกชายคนเล็กที่ประกอบอาชีพทำสวนยางและค้าขายใช้ชีวิตอย่างสมถะ ปู่จะขายบ้านขายสวนไปอยู่กับลุงหรือเปล่าคะ ปู่ไม่ไป ปู่จะขอตายที่นี่ ชายชราตอบหลานสาว ปู่อย่าเพิ่งตายนะคะ เด็กหญิงรีบห้ามทำท่าตกใจ ทำไมล่ะลูก ก็ปู่แก่แล้ว หนูกลัวผีค่ะ หลานสาวตอบเสียงอ่อย ปู่หัวเราะขันหลานสาวอมยิ้ม แล้วรำพึงว่า เด็กเอ๋ยเด็ก วันนี้เจ้ายังไร้เดียงสา กลัวก็บอกว่ากลัวตรงๆ รักก็บอกว่ารัก ถ้าเป็นไปได้ ปู่อยากให้เจ้าเป็นเด็กตลอดกาล ปู่กลัวนักกลัวหนา กลัวรักแอบแฝงมารยาของลูกหลาน ยามเติบโตเหลือเกิน เขารักปู่เป็นห่วงปู่ หรือรักตัวเองกันแน่หนอ ปีนี้ถ้าไม้ผลัดใบเร็วกว่าปีก่อน ถ้าฝนมาเร็วก็ดีสิ ปู่เปลี่ยนเรื่องพูดกลบเกลื่อนอารมณ์เศร้าหมอง เด็กหญิงยังคงอ่านจดหมายซ้ำ ต่างกันตรงที่อ่านในใจเท่านั้น ฟังปู่พูด แต่ตาอ่านไปเรื่อยๆจนจบ แล้วพับจดหมายสอดซองคืนกลับให้ปู่ ถ้าชีวิตคนผลัดใบได้เหมือนต้นไม้ก็ดีนะคะ หนูไม่ชอบฤดูแล้ง ใบยางร่วงไม่มีร่มไม่มีเงาบังแดด คนแก่เดินกลางแดดเป็นลมช่วยไม่ทันก็ตาย เด็กๆก็ร้อนด้วยนะคะคุณปู่ ไม่มีอะไรบังแสงแดด ไม่มีร่มเงา ไม่ดีเลย บ้านนี้ถ้าไม่มีปู่ หนูจะอยู่ไหมลูก ปู่แกล้งถาม บ้านที่ไม่มีคนแก่ เหมือนบ้านไม่มีหลังคา ใครจะเป็นร่มเงาให้หนูได้พึ่งล่ะคะ เวลาโดนพ่อแม่ดุ หนูจะพึ่งใครได้ล่ะ ถ้าไม่มีปู่ หนูคงเดือดร้อนแน่ เด็กหญิงตอบ เอ็งมันช่างประจบปากหวานเชียวนะ ปู่หยอกหลาน อ้าว ปู่ขี้ลืมจังเลย ปู่พูดให้หนูฟังบ่อยนี่คะว่า ชีวิตคนจะร่วงโรยไปตามวัย วัยชราไม่ต่างไปจากใบไม้เหลืองที่พร้อมจะปลิดปลิว ร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน คนรุ่นใหม่ก็ผลิใบผลิดอกแตกกิ่งก้านสาขาขึ้นมาแทน หลานสาวท้วงติง เอ๊ะ ไอ้หลานคนนี้จะแตกออกเป็นพันธุ์ใหม่หรือพันธุ์เก่านะ ปู่สัพยอกหนูน้อย และแต่คนปลูกสิคะ เด็กหญิงตอบโดยไม่ต้องคิด เพราะติดนิสัยโต้คารมประสาเด็ก ช่างเจรจา คำตอบซื่อๆของหลานสาวสะกิดใจให้หวนคิดถึงอดีต ใช่แล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมา ปลูกพันธุ์พืชใหม่ สร้างคนพันธุ์ใหม่ ปู่สร้างชีวิตให้ลูกห่างไกลกลิ่นดิน ลืมปลูกฝังให้รักถิ่นเกิด ส่งลูกไปสู่สังคมเมืองใหม่และเมืองใหญ่ ลุงของเจ้าทุกคนเรียนดี ไม่ทำให้ผิดหวัง มียศมีเกียรติประสบความสำเร็จในด้านการงาน แต่ทำไมไม่พอจ่าย จ่ายอะไรกันนักหนา จดหมายกราบเท้ามาแต่ละครั้ง เรียกค่ากราบเท้าแพงเหลือเกิน ปีที่แล้ว โตลูกรัก พาเมียพาลูกมาเยี่ยมบ้าน แต่ไม่ยอมนอนพักที่บ้าน เขาให้เหตุผลว่า น้องมดกับลูกปอเคยชินกับการนอนห้องแอร์ ผมเลยเช่าโรงแรม บ้านเราห้องหับคับแคบ พอดีผมมีแขกด้วยครับ เพื่อนฝูงเขานัดพบปะสังสรรค์ เขาจึงจองอาหารเรียบร้อยแล้ว พ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เรื่องอาหารการกิน โรงแรมเขามีพร้อม เอ็งจะไม่ค้างที่บ้านเลยสักคืนหรือ โธ่พ่อ อย่าให้ผมรบกวนเลย พ่อลำบากเพื่อผมมามากแล้ว พ่อสบายใจเถอะ ผมไม่ได้ลำบากอะไรเลย พ่อขา น้องปอร้อนค่ะ ลูกสาวเริ่มงอแง คุณคะ เรากลับกันเถอะค่ะ ลูกร้อนแย่แล้วล่ะค่ะ ลูกสะใภ้ทำท่านั่งไม่ติด ที่ลูกชายพยักหน้ารับคำลูกสาวมาอุ้มแทนบอกลูกว่า สวัสดีปู่ก่อนลูก ลาปู่ก่อนนะ สวัสดีค่ะ เด็กหญิงยานคางพนมมือไหว้ ปู่น้ำตาซึม ความรักความห่วงใยพาให้ห่วงหวง เลยปากชวนว่า ค้างที่นี่กับปู่นะลูก มาให้ปู่อุ้มหน่อย ไม่ หนูจะนอนกับแม่ค่ะ คำตอบของหลานสาวกระชากหัวใจปู่ให้หล่นวูบ ได้แต่ลูบผมหลานตัวน้อย แล้วยื่นซองแดงรับขวัญหลานตามธรรมเนียม ปู่ให้เป็นขวัญถุงมั่งมีสีสุขนะลูกนะ พ่อครับ พรุ่งนี้ผมจะมาเยี่ยมอีก วันนี้มีนัดผมลาล่ะครับ ในบรรดาลูกทั้งหมดทุกคนนี้ ก็คนนี้แหละที่มีปิยวาจา ช่างเจรจาระรื่นหู หน้าที่การงานเป็นที่เชิดหน้าชูตาได้ ความรักความห่วงใยจึงมอบให้หมดใจ มีลูกก็ทุกข์เพราะลูก มีทรัพย์ก็ทุกข์เพราะทรัพย์ ดังคำสอนของพระพุทธองค์ที่กล่าวไว้ ไม่มีผิด จำได้ว่า วันรุ่งขึ้น ลูกชายขับรถคันใหม่มาเยี่ยม พร้อมด้วยลูกเมีย ผู้เฒ่าตื่นแต่ไก่โฮ อาบน้ำปัดกวาดเรือนชานรอรับ วันนั้นมีความรู้สึกราวกับต้นไม้ได้ฝนในฤดูแล้ง อิ่มเอิบใจยิ่งนัก หลานสาวพนมมือไหว้อย่างน่ารัก ชื่นใจจริงๆ ปู่ขา สวัสดีค่ะ หลานสาวให้อุ้มแต่โดยดี ไหว้พระเถอะลูก ปู่ดีใจ หอมแก้มซ้ายขวา วันนี้ชวนปู่ไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย ลูกสะใภ้ถาม ไปทะเลค่ะปู่ ไปด้วยกันนะคะ ไปลูก ปู่ไปด้วยจ้ะ ความสุขล้นท่วมใจได้นั่งรถคันใหม่ แวดล้อมท่ามกลางลูกหลานลูกชายชวนคุย พ่อครับ ผมเป็นหัวหน้า รถคือหน้าตาอย่างหนึ่งของเรานะครับ เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตเลยทีเดียว นอกจากรถแล้วก็บ้าน ทั้งบ้านและรถคือปัจจัยสำคัญจริงๆ สองสิ่งนี้นอกจากจะใช้เป็นประโยชน์ในด้านใช้สอยแล้ว ยังกลายเป็นเครื่องประดับบอกระดับฐานะ เมื่อไหร่จะกลับมาอยู่บ้านเราเหรอลูก ย้ายมาอยู่ในจังหวัดใกล้ๆก็ได้ สวนของเองควรจะมาดูแลบ้าง เจ้าเล็กมันดูแลไม่ไหวหรอก มีสวนยางไม่หมั่นดูแล ผลได้ไม่เท่ากับผลเสีย ลูกจ้างโกงน้ำยางหมดจะว่าอย่างไร คุณพ่อคะ พูดถึงเรื่องสวนยาง หนูกับพี่โตกำลังคิดว่าจะขายค่ะ เราจำเป็นต้องซื้อรถใหม่บ้านใหม่ค่ะ ขายทำไม บ้านเก่ารถเก่าก็ยังดียังใช้ได้ ไม่ใช่หรือ รถเก่าตกรุ่น ราคาตก ผมยอมขายขาดทุนดีกว่าซ่อมแซม ซ่อมแล้วซ่อมอีก เป็นหัวหน้าคนขับรถตกรุ่น รู้สึกอายครับ ผมจะอยู่ให้ลูกน้องมันขับรถใหม่เย้ยอย่างไรล่ะครับ ส่วนบ้านที่อยู่ตอนนี้ ปัญหาเยอะ บ้านห้องแถวน่าเบื่อจริงๆ รำคาญเสียงแตรของรถเข้าออกในซอย อีกอย่างหนึ่ง ผมได้เลื่อนตำแหน่งเป็นระดับหัวหน้า มีบ้านหลังเล็กในสภาพห้องแถว เพื่อนฝูงลูกน้องแวะมาเยี่ยม มันเสียศักดิ์ศรีของเรานะครับ เขาจะดูถูกดูแคลนได้ว่า ไม่มีปัญญาสร้างบ้านเดี่ยวอาศัยได้ เมื่อจนด้วยสาเหตุเมื่อจนด้วยเหตุผลสวนยางส่วนที่แบ่งให้ลูกชายคนนี้ก็ถูกขายแปรสภาพเป็นเงินสดไปซื้อรถใหม่ ดาวบ้านหลังใหม่ ผู้เฒ่ายังคงมีสวนยางเหลืออยู่อีก21ไร่ ได้ผลผลิตน้ำยางบ้างพอเลี้ยงชีพ มีลูกชายคนเล็กช่วยดูแลเก็บผลประโยชน์ให้คอยดูแลหุงหาอาหารมาส่งทุกวัน ส้มโอ ส้มโอ ลูกชายคนเล็กขับรถมอเตอร์ไซค์มาตามหาลูกสาวพลางเรียกเสียงดังลั่น มาตามหาลูกเหรอขึ้นมาก่อนสิผู้เฒ่าชะเง้อมองแล้วเรียก หายไปนานเป็นห่วงเลยมาตาม พ่อได้รับจดหมายจากพี่โตหรือยัง เพิ่งอ่านจบส้มโอให้พ่ออ่านสิลูก ลูกชายอ่านจบแล้วถอนใจตั้งคำถามใหม่ว่า ถ้าผมจะขายที่นาข้างสวนแล้วเอาเงินมาปลูกบ้านใหม่ดีไหมพ่อบ้านหลังนี้เก่าจริงอย่างพี่โตว่าเชยจริงนั่นแหละ เล็กเอ๋ยอายุพ่อแก่ปูนนี้แล้ว อยู่ได้ไม่กี่ผืนผ้าหรอก อย่าให้แผ่นดินสิ้นไปเหมือนชีวิตเลยลูก เก็บผืนนาผืนไร่ไว้ให้ลูกหลานเราเองเถอะ ชีวิตพ่อสั้นลงทุกวัน แต่ลูกของเองงอกงามขึ้นเรื่อยทุกวัน บ้านหลังนี้เมื่อ50 ปีก่อนมันก็ทันสมัย กาลเวลาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ถึงสร้างใหม่อีก10 ปีลูกเองก็หาว่าเชย จริงค่ะปู่ส้มโอพูดเสริม ส้มโอเอ๋ย โตขึ้นเองต้องรู้จักคิดนะลูก ปลูกเรือนแต่พอตัวหวีหัวแต่พอเกล้า ต้องรู้จักความพอดีแล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุข อย่าทำอะไรเกินพอดีมันทุกข์นะลูกนะ อ้าว พ่อสอนผมหรือสอนส้มโอกันแน่ ลูกชายประชด ชายชราหัวเราะตอบกลับว่าพ่อสอนคนให้รู้จักคิด จะเป็นเองหรือส้มโอหรือใครก็ได้ สองพ่อลูกขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ทิ้งให้ผู้เป็นพ่อหรือปู่ กำจดหมายแล้วหลับตานิ่งพูดพึมพำคนเดียวว่า แม่ดำ แม่ช่วยดลจิตดลใจลูกชายด้วยเถอะ ให้เขารู้จักความพอดี วิญญาณของแม่ช่วยตามไปปกป้องคุ้มภัยลูกด้วย พ่อผิดที่เลี้ยงให้แตกหน่อก่อต้นแตกแยกจากลำต้นเดิม เพียงสร้างบันไดชีวิตให้ลูกก้าวสู่ที่สูงติดปีกติดหางให้จนลูกโบยบินไปไม่กลับคืนถิ่น ไหนๆเขาก็เป็นลูกของเรา ช่วยดลจิตดลใจให้เขาสร้างเรือนแต่พอตัว หวีหัวแต่พอเกล้า อย่าให้เขาหลงไหลภาพหลอนลวงตาของวัตถุอีกเลย รถและบ้านใหญ่เกินตัวเขา ลูกของเราคล้ายกับอึ่งอ่างในนิทาน มันกำลังเบ่งตัวพองแข่งกับราคารถใหม่และบ้านใหม่ พ่อกลัวเหลือเกิน กลัวว่ามันจะท้องแตกตาย เหมือนอึ่งอ่างหน้าโง่ ตัวนั้น